คู่รักอารมณ์ดี เคมีเข้ากันสุดๆ เปิด 6 คู่รักสายฮาอารมณ์ดี เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่เรียกเสียงฮาจากแฟนๆไม่น้อยกันเลยทีเดียว ยิ่งมาอยู่ด้วยกันแล้วความฮายิ่งเพิ่มคูณ 2 แกล้งกันเองหม้อใหญ่ คอยแกล้งหยอกล้อกันฮาๆ แต่เวลาสวีทหวานก็จะปนแกล้งกันไปด้วย จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 6 ไทม์ไทยแพลงศิลป์กับโฟสกลรัตน์เป็นคู่รักต่างวัยที่ต้องบอกเลยว่าเคมีเข้ากันดีมากๆ ยิ่งด้วยวันเกิดก็มักจะมีเซอร์ไพรส์แปลกและไม่เหมือนใคร เห็นได้ชัดเจนเมื่อถึงวันเกิดของสาวโฟที่ฝ่ายชายจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ขึ้นป้ายใหญ่ทำเอาเจ้าของวันเกิดดีใจจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว รวมไปถึงการแต่งตัวสลับชายหญิง ต้องบอกเลยว่าหนุ่มไทม์ไทยก็แซ่บไม่แพ้สาวโฟ แถมทั้งคู่ยังชอบออกมาทำคอนเทนต์แกล้งกันอยู่บ่อยๆ เรียกเสียงฮาให้แฟนๆไม่น้อยกันเลยแหละจ้า อันดับที่ 5 ตั๊กบริบูรณ์และเอลซี่ตันไอเชีย ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักสายฮาที่เรียกเสียงหัวเราะให้แฟนๆ มากมายกันเลยทีเดียว เพราะทั้งคู่มักจะออกมาทำคลิปแกล้งกันอยู่บ่อยๆ แต่พอมีโมเมนต์หวานกลับกลายเป็นฮาแทนซะงั้น พาสี่ภรรยาไปดินเนอร์สุดหรูนอกบ้านจนต้องเอ่ยปากขอให้หยุดรักกันเลยทีเดียว แสดงออกขนาดนี้รู้แล้วล่ะจ้าว่าหนุ่มตั๊กรักภรรยามากที่สุดในโลกเลยจริงๆ อันดับที่ 4 ก้อยอรัชพร และนิกกี้ณฉัตรออกมาทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube หยอกล้อแกล้งกัน อีกคนรับ อีกคนส่ง ต้องบอกเลยว่าเข้าขากันดีสุดๆ ปลดปล่อยกันเต็มที่แบบไม่มีคีปลุกกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วความฮาคูณ 2 นอกจากความหวานที่มีให้กัน ก็คงเป็นความฮานี่แหละที่ทั้งคู่สามารถเรียกรอยยิ้มได้จากแฟนๆ ไม่น้อยเลยล่ะจ้า อันดับที่ 3 แจ๊สชวนชื่น และแจงปุณณสา ขึ้นชื่อเป็นคู่สามีภรรยาสายฮา ก็คงไม่พลาดให้กับ2คู่รักคู่นี้กันเลยล่ะจ้า เพราะเป็นคู่รักสายฮาที่แฟนๆ ต่างชอบใจและอดชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ไม่ได้ แถมหนุ่มแจ๊สก็โดนสี่ภรรยาแกล้งบ่อยมากๆ ต่อให้โดนแกล้งหรือหยอกล้อแรงแค่ไหน แต่ก็ทั้งรักทั้งดูแลเอาใจเป็นอย่างดี อันดับที่ 2 กายรัชานนท์และฮารุสุปกอบกลายเป็นคอนเทนต์ของครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า ผ่านชีวิตรักจนกลายมาเป็นครอบครัวสายฮาแห่งวงการบันเทิง นอกจากความฮาของทั้งคู่ที่มักจะหยอกล้อกันเป็นประจำ ก็มีลูกๆมาเติมเต็มให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น กลายเป็นครอบครัวสุขสันต์ลงคลิปแต่ละทีเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากแฟนๆไม่น้อยเลยล่ะจ้า อันดับที่ 1 ซีศิวัฒน์และเอมมี่กลิ่นประทุม ไม่คิดว่าพระเอกและนางเอกตัวท็อปแห่งวงการที่มีดีกรีความสวยหล่อจะเข้าวงการสายฮากันด้วยอีกคน ต้องบอกเลยว่าเหมือนจะรุ่งกว่าสายพระนางเสียอีก ขยันหยอกขยันแกล้ง แต่พอจะสวีทหวานก็หวานไม่น้อย แถมยังมีความฮาผสมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ครบรสกันเลยทีเดียว นี่คงเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตรักของทั้งคู่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันกันเลยละจ้า